ค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่อง kaitak.k นะคะ วันนี้ก็ขับรถส่งของเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นของ Lalamove นะคะ เนื่องจากตอนนี้กำลังจะขับรถนะคะ ไปรับของกันนะคะ ก็ดูใน map นะคะ ก็ไปรับแถวแถวบรรทัดทองนะคะ รู้สึกจะเป็นร้านโจ๊กนะคะเนาะก็ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดของงานในเช้านี้นะคะ ก็ไปกันเลยค่ะ พอไปถึงเนาะบังเอิญว่าขับรถไม่ทันได้ถ่ายนะคะ ก็ถ่ายได้แค่บางส่วนนะคะ ก็จะเป็นของนะคะ เต็มหลังรถเลยนะคะส่วนใหญ่เป็นวัตถุดิบในการทำโจ๊กซะมากกว่านะคะ ตอนนี้เราก็ยืนยันการรับงานขนส่งนะคะ แล้วเราก็กดนำทางนะคะ รู้สึกว่าจะไปส่งนะคะ ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีระยะทาง 20 กิโลเมตรนะคะ เราก็ไปกันเลยค่ะ ไปตามเส้นทางเลยนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดนะคะที่เขาเอามาใส่ในรถนะคะ อย่างที่บอกนะคะเป็นวัตถุดิบนะคะเต็มเลยนะคะแบบตกใจนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็คิดซะว่าเป็นคนสักสองสามคนแล้วกันนะคะ ค่ะและแล้วก็มาถึงยังจุดหมายปลายทางนะคะ เราก็กดส่งสินค้านะคะ ก็จะมีพนักงานนะคะ คอยมาช่วยขนของลงนะคะ ของก็เยอะพอสมควรนะคะ เราก็ขอเขาถ่ายรูปส่งงานแป๊บหนึ่งนะคะ และเราก็ยืนยันการจัดส่งเนาะขนส่งเสร็จสิ้นนะคะ แล้วเราก็ได้เงินอยู่ประมาณ 233 บาทนะคะ แล้วก็โดนหักไปก็เหลือ 185 บาท ไม่รู้ว่าราคาคุ้มหรือไม่นะคะ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมคิดกันเอาเองนะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะหลังจากนั้นเราก็ขับออกมาบริเวณตรงนั้นนะคะ เพื่อหางานต่อไปนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นนะคะก็แวะพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาลองเปิดดูงานต่อไปนะคะ ก็ได้เป็นงาน Lalamove นะคะ รู้สึกว่าจะเป็นให้ไปรับของที่โฮมโปรนะคะ ก็ส่งไมโครเวฟค่ะ เพราะว่าน่าจะทางโฮมโปรเป็นคนกดเรียกนะคะ แล้วให้เราไปส่งตามที่ลูกค้าได้สั่งซื้อไว้เนาะประมาณนี้นะคะ เท่าที่เราทำความเข้าใจได้นะคะ เราก็ไปกันเลยค่ะ เราก็ก่อนอื่นเราก็โทรหาทางโฮมโปรก่อนนะคะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับสินค้านะคะ ประมาณนี้นะคะเขาก็บอกว่างั้นให้ติดต่อทางฝั่งลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือโทรหาปลายทางด้วยเพื่อนัดหมายอีกทีหนึ่งนะคะ เผื่อที่ว่าลูกค้าอาจจะไม่ทราบว่าเราจะต้องไปส่งของตามที่ลูกค้าสั่งประมาณนี้นะคะ เราก็โทรทั้งสองฝ่ายนะคะ แล้วเราก็ขับรถไปตามต้นทางเลยนะคะ ก็นำทางไปเลยเราก็ขับไปนะคะ ค่ะพอเราไปถึงที่โฮมโปรนะคะ เราก็ไปรับตามจุดในการรับของเลยนะคะ ก็ไปนั่งรอประมาณเกือบเกือบ10 นาทีนะคะ เพราะว่าพนักงานจะต้องออกใบเสร็จออกอะไรอีกนะคะ แล้วพอเรารอปุ๊บนะคะ พนักงานก็นำของมาไว้หลังรถให้เราเลยนะคะ แล้วเราก็นำทางไปเลย รู้สึกว่าใช้ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรนะคะ ไปยังจุดหมายปลายทางที่แจ้งไว้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมตัวเดินทางไปส่งของกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราหลังจากเราไปส่งของเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาพักที่ปั๊มน้ำมันนะคะ ใช้เวลานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราก็ต้องเข้าไปยังจุดที่นัดกับผู้โดยสาร นัดกับลูกค้านะคะว่าจะให้เอาของส่งที่ไหนนะคะ ก็เป็นไมโครเวฟเนาะมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากนะคะ ลูกค้าก็ลงมารอรับเลยนะคะแล้วก็ยกให้นะคะ ก็ลูกค้าก็ขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็เนื่องจากว่า ชำระผ่านเครดิตนะคะ เราก็ไม่ต้องเก็บเงินสดนะคะ หลังจากที่เราส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปรับงานต่อทันทีเลยนะคะ ค่ะแล้วเราก็ได้งานต่อเนื่องเลยนะคะ ก็เป็นงานเกี่ยวกับไปรับของนะคะ รู้สึกว่าจะเป็นอุปกรณ์อะไรสักอย่างนะคะเหมือนจะเป็นเสื้อผ้านะคะ อุปกรณ์การขายเสื้อผ้าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นชาวต่างชาตินะคะ แต่ก็พูดภาษาไทยได้นะคะเราก็ขับไปเลยใช้ระยะทางประมาณ 23 กิโลนะคะโอ้เวลาก็ 33 นาทีนะคะ ก็มันตอน 11 โมงแล้วเนาะเราก็ขับไปค่ะไปส่งนะคะ แล้วก็ขับไปตามเส้นทางเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็ตอน ทีแรกนะคะ ผู้โดยลูกค้าปลายทางติดต่อไม่ได้นะคะ เราก็ใจไม่ดีตายละ ถ้าติดต่อไม่ได้จะทำยังไงดีนะคะ พอเราขับไปเรื่อยๆนะคะ ก็มีผู้โดยสารมีลูกค้าอีกคนโทรเข้ามานะคะพูดไทยชัดเลยเขาก็บอกว่าอ๋อพอดีว่าโทรศัพท์เขามีปัญหาอะไรเงี้ยถ้ามีอะไรก็ ให้ติดต่อเบอร์นี้เลยนะคะ เราก็บอกว่าอ๋อได้ค่ะตอนนี้ก็ขับมาได้ครึ่งทางแล้วอีกประมาณสัก 10-20 นาทีประมาณอีก10 นาทีก็จะถึงแล้วอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเขาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าเขาจะได้แจ้งกับปลายทางให้เราให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ เราก็ค่อยๆขับรถไปนะคะขับด้วยความระมัดระวังเนาะเนื่องจากว่าอยู่ไกลด้วยนะคะ เราก็พยายามขับช้าๆนะคะ ขับแบบมีสตินะคะ แต่ก็ไม่ได้ช้ามากนะคะเนาะเผื่อว่าลูกค้าเขาต้องการสิ่งของนะคะ แล้วก็ขับไปเลยค่ะ ค่ะและแล้วเราก็มาถึงยังจุดหมายปลายทางนะคะ เราก็ถ่ายรูปนะคะในการขนส่งงานเนาะแล้วก็ลูกค้าก็ออกมาขนของเลยนะคะ แล้วก็จ่ายเงินให้เรานะให้เรา 250 บาทบอกไม่ต้องทอนนะคะ ก็ขอขอบคุณ ลูกค้าท่านนี้ด้วยนะคะ หลังจากที่ส่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ได้งานกลับนะเป็นงาน Grab Car for Lady นะคะ เนื่องจากว่า วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ ฝนไม่ตกนะคะ ก็เลย ลองหางานกลับใกล้ๆกับที่พักของเราดีกว่านะคะ ก็ได้งาน Grab Car for Lady เลยนะคะ ก็ได้ค่าโดยสารประมาณ 312 บาทนะคะ ก็ขึ้นทางด่วนด้วยนะคะ ก็ยังดีกว่าตีรถเปล่ากลับนะคะเนาะ ก็สรุปวันนี้นะคะทำงานของ Lalamove นะคะได้อยู่ 524 บาทรวมทิปนะคะ แล้วก็ของ Grab Car for Lady นะคะ ก็ คะแนน ค่าโดยสารเต็มๆ 379 บาทนะคะ แต่หักค่าคอมมิชชั่นก็เหลือ 312 บาทนะคะ ก็รวมประมาณ 836 บาทค่ะ ก็เติมน้ำมันไป 500 บาทนะคะ ก็เหลืออยู่ประมาณ ก้นถังนะคะ ก็ยังไม่ได้หมดทีเดียวนะคะ ก็ตีไปว่าใช้น้ำมันประมาณ 300 ถึง 400 บาทนะคะ ก็เหลือกลับบ้านอยู่ 436 บาทนะคะ ก็คิดซะว่าเราทำงานเป็นรายวันนะคะ ก็จะได้ค่าแรงรายวันประมาณ 300-400 บาทเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นการศึกษาเส้นทางไปในตัวนะคะ แล้วก็เอารถมาขับ นะคะ มาขับเพื่อที่ว่าเราไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่นะคะเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็เราขับเป็นแบบพาร์ทไทม์นะคะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้ งานเยอะเนาะนะคะ ก็เอาไว้เงินเอาไว้ใช้จ่ายในแต่ละวันนะคะ แต่ถ้าขับเต็มวันยอมรับเลยว่าไม่คุ้มแน่นอน แล้วก็เหนื่อยด้วยนะคะ ก็วันนี้ก็ทำคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ช่วงนี้ก็จะเน้นการส่งของนะคะ เพราะว่า มีความรู้สึกว่าไม่กล้ารับคนเท่าไหร่นะคะ กลัวแบบว่าจะขับรถพาหลงนะคะ กลัวทำให้ผู้โดยสารของเรา เสียเวลานะคะ เพราะเอาจริงๆนะคะ รู้สึกว่าพักหลังๆเริ่มไปส่งในพื้นที่ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ ขอขับส่งของไปแล้วกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ จนกว่าจะเริ่มชินนะคะ จนกว่าจะขับรถไม่หลงทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถึงจะกลับมาขับรถรับส่งผู้โดยสารแบบเต็มๆเลยนะคะเนาะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เข้ามากดติดตามนะคะ แล้วก็เข้ามากดไลค์กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ สำหรับใครมีเรื่องที่จะสงสัยอะไรนะคะ สามารถมาคอมเมนต์ได้ทุกครั้งเลยนะคะ ว่างๆก็จะมาตอบให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านจากใจจริงเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะ คลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณกับการที่คอยมารับชมคอยซัพพอร์ตทุกครั้งเลยนะคะ ดีใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ